น้ำพริก น้ำพริกนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำแล้วนะคะ เอานะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระทงกระเทียม หัวหอม หอมแดงนะคะ แล้วก็ปลา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวดูว่าน้ำพริกดัชชิตาจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ พริกป่นก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ นี่แหละค่ะ น้ำพริกดัชชิตา มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ตำเนื้อปลาใส่ไอ้น้ำมะขามเปียกพร้อมนะคะ ออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ บ่ต้องใส่หลายเด้อ แต่ว่าใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อ จะบอกให้นะคะ เดี๋ยววันทีนี้เราจะมากินน้ำพริกจิ้มกับมะเขือนะคะ แล้วก็ไอ้อ่อมกะปูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นแบบใดเนาะ รสชาติร้อยเอ็ด บรรยากาศฮอลแลนด์ การันตีได้เลยนะคะ ดัชชีตาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มาเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันนะคะ ข้าวก็ไรซ์เบอร์รี่นะคะ อ่อมกะปูใส่ผักไส่นะคะ ใส่ลูกโดดนะ ใส่บักพริกกะเหรี่ยงนั่นน่ะนะคะ แล้วก็ตำปลาใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ตำปลาใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ สุดยอดนะคะ มากินนำกันนะคะ ดัชชิตา ชาแนลนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปต่อไปดัชชิตาสิพาเฮ็ดหยังนะคะ หรือว่าจะพาไปดู หรือว่าจะพาทำ หรือว่าจะพาเข้าครัว หรือว่าจะพารวย ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ดุยดุย สวัสดีค่ะ